สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำเป็นคัพเค้กฟรุตตี้มันจะต่างจากคัพเค้กทั่วไป มันจะใหญ่นะ มาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งก็จะมีเป็น สีแดง ส้ม เหลือง และก็เขียวค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ทำเป็นครีมก็คือสีชมพูนะ อันนี้คือทำเป็นฐานคัพเค้ก ก็มาดูเลยว่าเราจะใช้พิมพ์อันไหน ใช้พิมพ์เป็นพิมพ์อันนี้ ก็พิมพ์ที่จะใช้ก็มีสับปะรด มีอันนี้มันคืออะไรไม่รู้แตงกวามั้ง แล้วก็เป็น
พูดถึงเด็กแจงขายเต็นท์ไปแสนเกิดเป็นขี้นะคนไม่เอาก็โง่
อันนี้นะใช้เป็นฐานคัพเค้กก็อันนี้เป็นส้ม
ก็ทำมันทำได้
แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ
เจี๊ยบถ้าทำไปเรื่อยๆนะ
โอเคมาแล้วก็มีวิปครีม
มันก็อยู่ได้ แต่ไม่อีแจงมันไม่ได้อยู่
ของ Frost Flip Cookie ไม่รู้ว่าเรียกถูกป่ะ
หรอก แต่ไม่มีโรดไม่โรดเราก็ไม่รู้อีเจี๊ยบ
ก็มาทำกันเลย แล้วก็มี
มีคนไม่มีมันจะมาบอกเรา
Baby Oil นะสมมติว่าใครใช้เป็น
ไอ้เจี๊ยบ อีแจงมันไปอยู่บ้านอาจารย์เย็นๆ
ไม่เคยไปอยู่ด้วยอ่ะ
เออ
อยู่บ้านไปโรด
สมมติว่าถ้าคนเขาใช้เป็นแบบดินญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
คนนึงมันก็เก็บละ 150
ก็ใช้เป็น Baby Oil แต่เราไม่ใช้
มันต้องมีแล้วล่ะ
โอเค
ไม่เคยหรอก เราเป็นลูกจ้างมาแล้วใครจะมานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้
ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจัดกล้องให้ ค่ะ
บอกเมื่อวานฉันไปมันได้สองคนเนี่ย
ก็ใช้พิมพ์อันนี้เป็นฐานคัพเค้กเนาะ
สองสามคนไม่รู้เลย
ใช่ไหมก็ต้องใช้เป็นพิมพ์อันนี้
แจงไม่มารับตรงนี้
โอเค
ไม่รับบอกนะก็ผิดแล้ว
ฐานคัพเค้กเราพูดไปแล้วว่าเราจะใช้เป็นสีฟ้านะคะ ก็ใส่แป้งโดหรือว่าดินญี่ปุ่นเข้าไปได้เลย ไม่พอดีไม่เป็นไรเดี๋ยวปาดออก กล้องวันนี้เราตั้งดีหน่อย เอายัดเข้าไปในกล่องนะคะ กล่องเป็นกล่องที่เราใส่มาการองก่อนหน้านี้
พอไม่เห็นพูดอะไรก็บาปอีกใช่ไหม
เรากินมาการอง
ปากแล้วบอกบาปแต่มันมีลูกมีหลาน
เมื่อวานนะ ใส่ไปแล้วก็เอาออกมาค่ะ
ก็รู้ดี
นี่นะคะมันก็เป็นพุดดิ้งนั่นแหละแต่เรามาเป็นถาดคัพเค้ก ต่อไปก็วิปครีมนะคะ ก็ไม่แปลกที่ใช้หลอดวิปครีมเพราะเราจะมาทำเป็นวิปครีม นะคะ
นั่งทำเหี้ย
ก็อาจจะมืดหน่อยนะคะ ก็แกะดินสีชมพูออกมานะคะ
แปะที่หนึ่งแล้วก็แล้วกันไปใช่ไหมเจี๊ยบ
ถ้ามีเสียงอะไรดังไปก็ต้องขออภัยด้วย เปิดเลย เยอะจริง ก็ปั้นยาวๆก็ใส่เข้าไป โอเค นะคะก็บีบครีม
จะต้องขับรถไปส่งไอ้แปะอีกนะไอ้เจี๊ยบ
บีบครีมลงไป
เดี๋ยวจะต้องไปอะไรนะเสม็ดใช่ไหมเกาะเสม็ดใช่ไหม
เฮ้ย บีบออกมาก่อนเลยแล้วกัน
อืม
เกาะเสม็ดเสร็จแล้วก็จะไป
นั่นแหละรถมันก็จะเป็นชิ้นส่วนไปหมด
อ่ะ
หน่อยอีกหน่อยรถก็จะเป็นชิ้นส่วนไปหมด
เกาะเสม็ดเสร็จ
กว่าจะ
ครีมนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะไป
เสร็จสับ
บีบครีมออกไป
นี่อีกนะนั่งรถทัวร์ไปที่ไปเชียงใหม่กับจังหวัดเลยอีกนะ
ประมาณนี้ก็พอ
เดี๋ยววิ่งไปไหนไม่ไปถามก็ผลกระทบนะ
แล้ว ก็ แบ่งครึ่งนะ
ก็ดีแล้วพอดีเขาเซ้งก็พอดี
ประมาณนี้โอเค
ก็เฉยๆฉันก็ไม่รู้จะไปพูดอะไร
แล้วก็ม้วนครีม
เฉยๆ
ให้เป็นสองฝั่ง
เซ้งไปเก็บของไปก็จบแค่นั้น
อึ๊บหนึ่งฝั่งแล้วใช่ไหมก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งมันอาจจะไม่พอมั้ง
ไปจังหวัดเลยไปวิ่งมาราธอนหรือวิ่งขึ้นเขาอะไรเนี่ยมันพูดกับฉันแค่จำไม่ได้แล้ว
แต่ว่าเราไม่รู้ ปีนเขาภูกระดึง
สองที่
นะคะ
จังหวัดเลยแถว
มันจดทะเบียนแจงด้วยนะ
โอเค มาท
ไม่ได้
ก็มาเอาของเขาไม่ได้
ำสับปะรดกันเลยนะคะ
ไม่ได้เขาก็บอกว่า
มันอยู่ที่คนเนี่ยจะให้หรือไม่ให้
เราจะทำจำนวน1 ชิ้นนะคะเพราะว่ามันยังมี
ไม่ใช่จะมาเรียกก็ไม่ได้อีเจี๊ยบมันเรียกไม่ได้
แต่เจ๊บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกไอ้คนคนเนี้ยถ้าเราคิดของเราเองอะนะ
ผลไม้อย่างอื่นอีกไงค่ะ ก็เลยต้องเอาสับปะรดแค่อันเดียวถ้าเสียงดังไปนะคะก็ต้องขออภัยด้วยไม่ใช่เสียงเรา
ไอ้คิดเองเจ๊บอกว่าไม่ต้องไม่แกไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าถ้ามันยังไม่ทันจะตาย
เจมันเกลียด
แต่เสียงเราก็ดัง เพราะว่ามีเสียงคนอื่นอยู่ด้วยเป็นร่วมห้องโอเค เราก็ได้
อีน้อยยังถามยายไม่ไปบ้านนู้นบ้างไม่ไปไม่ไป
สับปะรดแล้วนะคะ ก็
อยากไป ไม่ใช่สมบัติของเราไม่ใช่เงินของเราไปทำไม
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยแปะลงไปตรงไหนก็ได้เลย
เขาก็ไม่ใช่เทวดา
ก็ได้สับปะรดสวยๆแล้ว ต่อไปเราก็จะจัดการทำเป็น
ใช่นายกไม่ใช่เป็นอะไรวิเศษจะต้องไปนั่ง
อุ๊ยเราทำผิดอัน อันนี้ต้องเป็นส้ม
หอบลาบพับแก้วคนอย่างกู
สับปะรดอันนี้ต้องเป็นส้ม
ถึงกูจะจนกูก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนนะ ยังไม่ไปโอ้โห
นะคะ
ทำเป็น
มาทำสับปะรดก่อนเราทำผิดนะเมื่อกี้ขออภัยด้วย
นั่งตัวรีบปั๊บก็จะถึงพับได้หรอกคนอย่างกูไม่มี มึงรวยก็เรื่องของมึงมึงไม่ได้กูแดก
นะคะ
มึงจนก็เรื่องของกูกูไม่ได้ขอมึงแดก
ถ้ามีคนพูดคำหยาบนะคะก็ต้องขออภัยด้วย
กูไปสู้เขาคนกูคงไม่
สับปะรดได้แล้วอันนี้นะสับปะรดเมื่อกี้ทำผิด ก็แปะลงไป
เดินก็ตัวรีบเริ่มหลังก็ยากคนอย่างกู
ก็ได้สับปะรดแล้ว ต่อไปเรามาทำส้มกันนะ
ไม่เกรงใจอยากจะตกกระบาลแม่เขาด้วย
นำสีส้มออกมา ใช้พิมพ์ลายส้ม นะคะ ปั้นยาวๆก็ใส่ไปตามความพอดี หรือไม่ก็พอเหมาะ
ขึ้นยายอ้อยหายไปเลยนะเจี๊ยบยายอ้อยผัวยายอ้อย
ได้แล้วส้มอันนี้นะอย่าเข้าใจผิด
ดีกันแล้วไม่เห็นเห็นรูปลงชื่อกัน
ดีแล้วเหรอ
แปะเลย
น่าจะดีกันแล้วเห็นเอารูปผัวเขาขึ้น
แล้วนี่ค่ะ
ผัวเมียมีลูกคนโตแล้วกันนั่นน่ะนะ
แล้วก็พลิกอีกด้านอีกด้านจะเอาเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
เลือกได้
ใครจะมารักเรา จริงเยอะนะ
กับแตงกวามั้ง
เรื่องมากจริง
ใครจะมารักเราจริงด้วย
คนมันเห็นตั้งแต่สาวมันก็เอาอยู่หรอกคนที่เอาไว้แก่มัน
นะคะแตงกวาต่อไปก็อันนี้ต่อไปแรงก
พี่เจ๊มันที่นี่สาวๆเยอะเอาที่ไม่สนเขาเลย
ลายแตงกวานะคะ ขออภัยด้วยค่ะ
เขาเหี่ยวหนังย่น หนังยางใครจะเอา
สีเขียวใช้สองอันเลยแตงกวากับสตรอเบอรี่
สภาพ คนเรา
เพราะว่าสตรอเบอรี่หัวเป็นสีเขียวนะ
เนี่ย เขาเรียกคนเราลืมดูเลขบัตรประชาชน ลืมวันดูใบมรณะ
นะคะก็ได้แตงกวาเลย
ดูแต่เช็คแต่เงินแต่ไม่ดูใบมรณะลืมดูใบมรณะ
แปะเลยแปะตรงไหนก็ได้นะ
ไม่รู้วันไหนมันจะเกิดขึ้นมา
ต่อไปก็ทำสตรอเบอรี่นะคะ ก็นำสีเขียวออกมาเท่านี้ก็ได้ แล้วก็นำสีแดงออกมาเยอะๆหน่อยเยอะกว่าสีเขียวค่ะ
ใครจะมารักเราจริง
นะคะก็ปั้น กลมๆก็ติดกันแบบนี้ ก็ใส่ไปในช่องสตรอเบอรี่
ไอ้คนที่บอกมันจะไปมุกดาหารเนี่ยไปวันที่27 28นี่นะ
ก็นำสตรอเบอรี่ออกมา ก็จะได้สตรอเบอรี่นะคะ
แกจะไปนู่นไปดูกัน
แปะไปเลยตรงไหนก็ได้
เราไม่รับปากใครหรอก
นะคะ ก็ฟรุตของเราก็หมดแล้วนะคะหมดเวลาแล้ว ก็จะพาชม
จะเรือเหรอ
รอบๆนะคะ
ปีใหม่ไม่ได้อยู่เลยปีใหม่ดีกว่า
ไปปีใหม่เหรอ
ก็มันลงกลางเดือนมันต้องลงกลางไปกลางเดือนหน้า
ก็ชมเสร็จแล้ว บ๊ายบาย